สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกอกนะคะ
มาเอาเด้อครับมันหกแพ้จักรยานโอ้ย
อ้าว
เปิดหน้าร้านด้วย
สวัสดีค่ะป้าดา มาได้ไงเนี่ย
โอ้โหเขาไปด่วนมาด่วน
โอ้
มาแบบไม่ได้ตั้งใจนี่ว่าจะมาสงกรานต์คุณยาย
โอ้ สวัสดีค่ะแม่
หมอนหนึ่งใบ
โอ้นะ
แสดงว่าแน่นี่นอนกันขึ้นมาโลดมาหลายมือเลยไม่ได้หมอนหนุน
เอาแม่มันทิ้นอยู่ไหน
เออญาติหมอนเดียวพอดีแล้วได้หมอนนั่งนี่เลยไม่ได้ญาติเดียวแล้ว
โอ้มินน้อยอยากอยากได้จักรยาน
ครับ ผู้ขายดอกไม้เด้อครับ
เราต้องจับฉลากนะถึงจะได้นะลูก
ตอนนี้นะครับดอกไม้เฮาก็
ถ้าเราไม่จับฉลากเราก็ไม่ได้
ยังอยู่นะครับ อ่าผู้เพิ่นมาไอ้บุญในท่ายังไม่ได้
โอ
จักรยาน้ออกให้ทำเอาเนนนั่งไม่ติดเลยละ
อ่าที่ดอกไม้ นะครับคือบ้านคือเมืองเพิ่น
ได้โอ้ยออกแล้วออกไปแล้ว
นะครับก็คือไม่ได้ไปเอาบุญเพิ่นว่า
สามเณร
นะครับอ่าก็
สามเณรน้อยเจ้าน่ะจะมาซื้อจักรยาน
เบิ่ง
โอ้ไป
ร้อยซาวบาท
เพิ่นมาได้ผู้คน
เราไปกินน้ำก่อนไหมไปกินน้ำก่อนปะ
นะครับ อ่าดอกไม้
ให้เลยบอกว่า
นะครับ
เมน
แล้วแต่ดวง
มารับเอาอยู่กองอำนวยการก็ได้นะครับดอกไม้เฮา
เมน กินน้ำมาตูมก่อนไปแล้วไป พาพี่เชฟไปกินน้ำก่อนแล้วแล้วค่อยมาแล้วค่อยมา
ยังเหลืออยู่ นะครับ
โอ้สามเณรได้หมอนไป้สองใบบอกพอดีไม่ต้องญาติหมอนเดียวนะสามเณรเลย
มันไม่ได โอ้โหงานนี้ไม่ยอมเลยทุกคน
กาแฟก็ได้แล้วกินจนตาแข็งนี่นี่นะ
อยากได้จักรยาน โอ้ย
มามาจะห้ามไปโต๊ะกลางคืนเด้อนี่เลย้
นี่นะทุกคน โอ หนูอยากได้จักรยาน
นี่เหลือที่จะได้ดูแท้อย่าสู้เลย ดูดีแท้
ป้าเดี๋ยวเรามาจับ
เออ
เดี๋ยวให้เขาจับเยอะก่อนแล้วมันหมดแล้วมันก็เหลือเหลือแต่จักรยานมินไง
เอาครับ มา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 โอ้ยโอ้ยเละแล้วหมอน
ให้เขา ให้เขาเอามาม่าให้หมดก่อน
หมอนเราออกอีกแล้วหมอนหมอนหมอน
ไป พาพี่ชีไปกินอะไรก่อนปะพาพี่ชีไปกินอะไรก่อนปะ
บัตรละเช้าบาทจักรยานคันละเช้า
ไปอุ้มไปเลยปะ ไปโน่นพาชีไปกินนั้นนั่นก่อนเดี๋ยวแล้วลูก
มามานี่ครับมาเด้อ
<laughs> โอ้ โอ้ยเจ้าคุณ
จักรยานออกไปแล้วนะครับหนึ่งคัน
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาปะ
อันนี้ อีกสามคันนะครับ
ปะไปดูเดี๋ยวค่อยเอา
ออกหมดเอาลงหมดนะครับรางวัลใหญ่หมดเลยในนี้นะ
ว้าย
เหลือรางวัลเดียวอยู่ในนี้ไม่มีคูปองครับ
โอ้เขาแจกอะไรกัน
ไม่ได้ใส่บัตรไว้ครับ
ฮะไหน อย่าเพิ่งเอา เอาไปดูดิ โอ้โห
อ่าจับเลยครับจับเลยแม่ชีจะมีโชคในวันนี้นะ
ก๋วยเตี๋ยว
เออ
ไม่รู้สิ เอาพี่
แล้วยังมาเอาอยู่เฮิน
ก็เหรอมะนาว
เออ
เออหมดก็ยาเส
แม่บุถินกันอะเท่าละเมิดละ
บ่ แล้วดีก็ทอดละเมอแล้ว โอ้ เอาเขาทำมาโอ้เดี๋ยวรอกินเกล็ดหิมะเดี๋ยวรอกินเกล็ดหิมะนะชินี่ โอ้เดี๋ยวก่อน โอ้นี่เห็นไหมนี่นี่นี่เขามาทำบุญน่ะ โอ้ โอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ สวัสดีค่ะสาวเจ้ยโอ้
ทำโรง
ได้ข่าวว่ามาทำโรงทานอะไร
ทานน้ำ กระเจี๊ยบน้ำมะตูมแล้วก็น้ำลำไยหมดเรียบร้อยแล้
โอ้เรามาไม่ทันจ้อย
ว ไม่ทัน
พลอยมาเข้าแถวเลยนั่นน่ะชิพาน้องเข้าไปเลย
มาทันอยู่
อ้าวนี่ไปเอาเกณฑ์เกณฑ์หิมะนะเร็วไป นี่ไป เดี๋ยวก่อนไปเอาเกณฑ์หิมะก่อนนู่น อันนี้เข้าไปเอากับพี่ชีแล้ว
ก็น้องพลอยนี่แล้วเนาะ
ไปเข้ากับพี่ชีเลย เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา โอ้โห <laughs> โอ้นะคะนี่แจกน้ำเกล็ด หิมะนะทุกคนเรามาไม่ทันนะโรงทานแม่บุญถิ่นนะคะเพราะว่า โอ้ยไปไอ้อะไรนะไปหยอดน้ำกรดไปอะไรนะคะก็เลยสวยหน่อย ดูนะ เข้าแถวยาวเลยทุกคน อืมมินน้อยไม่ยอมอยากได้จักรยานลูกเดียว โอ้โห มึงจะเอาจักรยานลูกเดียว เอาเลื่อนไปสิ เลื่อนไปเลยลูกเลื่อนไป ไปเอาในเกณฑ์หิมะกันไหมน่ะเห็นไหมเขาเกณฑ์หิมะกันน่ะไปแล้วไปเดี๋ยวเราค่อยไปเอา
มันจะได้อันนั้นน้ำเขา
โอ้ยของเราก็ซื้อแล้วในหนึ่งตัว อันนี้แล้วแล้วไปเข้าแถวเอาเร็ว ไปเข้าแถวกับพี่พลอยกันนะไป
แกเด้ออย่าแกเด้อ
เดี๋ยวค่อยเอาบิกาจูหนูไง มันก็ได้แล้วของบิกาจูของมันนะ
จะได้ดูด้วยค่ะ
นั่นไปเอาแล้วเลื่อนเข้ามาลูกขึ้นมาไป อ่ะเลื่อนไปเลื่อนไปกับพี่ชิ โอ้โอ้ออโต้ก็มาเหรอครับ ใช่ไหมพี่ออโต้ก็มา โอ้ เอ้ย ไหนล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  อู้ อ่ะพลอย ไปเอาลูกแล้ว อ่ะ ให้ตัวเล็กหน่อยค่ะ อีละ อีละให้ตัวเล็กนะนี่ พอหยิบให้น้องหน่อย มาให้แม่ด้วยอันหนึ่ง ชี้ได้ยังครับ อาชีได้หรือยังลูก ชี้ได้ยังครับเอาหลอดครับ ขอบคุณนะคะ โอ้โห แจกแทบไม่ทัน มินน้องเลยลูกเอาแม่น้องนั่นเอามาแม่ <laughs> มินเอาลูกนี่ของหนูนี่นี่ไง ค่ะเอาหลอดด้วย อ่ะเดี๋ยวไปเอาหลอดกันนะไปเข้าร่มเข้าร่ม เออไป ไปมาพี่ เร็ว เว้ยร้อนมากเลยไปไปนั่งกินที่ร่มก่อนนั่งกินร่มก่อนจี้นี่ลูกไปนั่งตรงนี้ก่อนไหม จี้ ไป พาน้องมานั่งกินตรงนี้ก่อน ไปนั่งกินกับพี่ชี่นะลูก ไปเร็ว อู้ ครับ อุ้ยเนี่ยมีเพื่อนนั่งเล่นด้วยเย็นจังเลย <laughs> อืมอร่อยไหม ชนแก้วชนแก้วชนแก้วพี่ชี้หน่อย ชนโอ้ย โอ้พริบตาเดียวนะทุกคน
หลอดให้อาชีหน่อย
อืม เอาไว้ไปเล่นยังหนึ่งแล้วกินนะลูกนะ โอเค อืม เอาถือเอาเอาวางไว้ก่อนลูกไปเล่นยังหนึ่งเขาเจาะกินนะจะได้ไม่ร้อน วันนี้ก็เป็นบุญประจำปีนะคะของชาวบ้านกกตูมนะคะทุกคน ตอนเช้าก็จะมีโรงทานเยอะมากนะคะ แต่ก็พอดีเรามาไม่ทันกัน ก็สาธุสาธุนะคะ กับผู้ที่ใจบุญนะคะเนาะอ่ามาร่วมบริจาคนะคะทำโรงทานนะคะ ขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะ ร่มเย็นร่มเย็นเหมือนอย่างที่เรากินนะคะนี่ <laughs> หมดเร็วมาก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ